ปลิดปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวัง ในตัวเธอ หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียวเกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างราลืมรักลง จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ร้างรา ลืมรักลง
อวยพรรองหน่อยสิคะ นะคะ
โชคดี
ขอบคุณค่ะ ไปนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อนนี่
ปล่อย นี่
ฟังผมก่อน
ฟังอะไรจะให้นี่ฟังอะไร
ผม
ขอตัวก่อนนะคะ นี่ต้องทำงาน
นี่ผมขอร้อง
คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าทำอะไรอยู่อะฮะ คุณชัดปล่อยนี่คุณชัด ปล่อยนี่
นี่ฟังผมก่อนนะ นี่ ผมกับนางรองเรา
เราอะไรคะ
เราแยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว
มันเป็นคำพูดที่มักง่ายแล้วก็โคตรทุเรศเลย เลิกยุ่งกับนี้เถอะค่ะ เลิกทำตัวแบบเดียวกับที่พ่อดิ
แต่ที่ผมมางานเนี้ย เพราะผมอยากเจอคุณนะนี่
แล้วไงคะ เจอแล้วไง แล้วเรายังไงกันต่อได้เหรอ เจอกันให้มันวุ่นวายใจเปล่าๆ เรื่องของเราสองคน มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้
นี่ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ ผมรู้ว่าเราเพิ่งจะเจอกันได้ไม่นาน แต่ผมไม่เคยเป็นแบบนี้เลยจริงๆ
นี่ นี่ นี่เอ้ยอยู่ไหนลูก พอดีพี่เห็นนี่หายไปก็เลยมาตามอ่ะ แล้วนางแบบก็มารอกันแล้วอะจ้ะ
นี่ขอโทษค่ะ
แล้วพอดีคุณลังรองเขาก็เกิดเปลี่ยนใจจะให้นิลาแต่งหน้าให้ด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยว เมื่อกี้นี่มันอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
นั่นคือคุณชัชวีผัวคุณนายลังลองนี่แกรู้หรือเปล่า นางเป็นขาโหดแล้วก็หึงผัวนางมาก แล้วแผนที่เราคุยกันไว้อะมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะกับคุณชัช
พี่ยอด เชื่อนิเถอะค่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆอย่าติดใจเรื่องเมื่อกี้เลย
ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ ผมรู้ว่าเราเพิ่งจะเจอกันได้ไม่นาน แต่ผมไม่เคยเป็นแบบนี้เลยจริงๆ
เป็นคนโปรดของคุณหญิงหน่อยเดียว พองขนถึงกับให้ฉันมานั่งรอเลยหรือไง
นิราเนี่ยไปเอาของให้แม่ยอดค่ะ เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ แทนที่แก้ตัวแทนเพื่อน รีบไปตามมันมาให้ฉันดีกว่าไหมล่ะฮะ
หนูละค่ะ
ก็แล้วมันจะมีใครเล่าที่ฉันคุยอยู่เนี่ยจะมีใครนอกจากกระเทยตัวควายตัวดำๆอย่างแกเนี่ยฮะ ไปสิ อ่ะ มาพอดีเลย คิดว่าจะต้องจุดธูปเรียก
ก็ควรนะ วันก่อนนู้นสรุปว่าจะให้คนอื่นแต่ง อยู่ๆมาเปลี่ยนใจมาแต่งให้มันก็ดีแค่ไหน
แกว่ายังไงนะ
คุณนางรอง แถวนี้ไม่มีใครเป็นขี้ข้าคุณนะคะ พูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อย
ไม่ใช่ขี้ข้าแต่ก็แค่ลูกจ้างในงานนี้ เธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอฮะส่องกระจกดูหน่อยไหม มีแต่แรงงานรายวันเท่านั้นแหละที่อยู่ข้างแกน่ะ ทำตัวเลิศเลอแต่ไม่มีปัญญาออกไปเดินเฉิดฉายอยู่ข้างนอก และฉันจะมาช้ามาเร็วเนี่ยมันก็เรื่องของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันไม่จำเป็นจะต้องระวังคำพูดอะไรกับคนอย่างแกเลยด้วยซ้ำจำไว้
โอ้ยตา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 ยอะไรกันคะน้องรองเสียงดังออกไปข้างนอกเลยเนี่ย โอ้ยพี่ขอนะวันนี้อย่ามีเรื่องกันเลย เฮ้ยนี่อยากจะไม่ทันอยู่แล้วรู้ไหมคะเอาไงคะจะให้คนอื่นมาแต่งแทนนิลาไหม
ไม่ค่ะ รองจะให้นิราแต่งหน้าให้
นี่ล่ะโอเคไหมจ๊ะ
นี่ทำได้ค่ะ
หลับตา
น้องลองถ้าแต่งเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ ตรงที่เป็นบนเวทีนิดนึงที่เราเดี๋ยวเราต้องจัดคู่จัดอะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห ตายแล้วสวยค่ะสวยมากสวยที่สุดเลยน้องรอง <laughs> นี่นางแบบอาชีพเนี่ยโอ้ยสู้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย แหมเสียดายแทนคุณชัดเนอะไม่ยอมมาเดินคู่กับน้องรอง
ปล่อยเขาเถอะค่ะ รายนั้นเขาขี้อายจริงๆ
แต่รับรองเลยค่ะเดี๋ยวพอน้องรองออกจากเวทีไปนะบรรดาลูกชายคุณหญิงคุณนายนะต้องอุ้ยตาลุกวาวกันเลยละค่ะ
แหม อย่าให้ตาลุกวาวมากจนเกินไปเลยค่ะ เพราะว่าชัดเนี่ยนะคะ เขาขี้หึงมากๆเลยค่ะ
นี่ เหนื่อยไหมจ๊ะ เดี๋ยวแต่งมะนาวได้เลยนะทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วก็เอาแบบสวยที่สุดเลย
ค่ะ แต่ว่าเหมือนจะยังมาไม่ถึงนะคะคุณหญิง
อะไร ก็ ตะกี้เห็นจิบบอกว่าเขากำลังเดินทางมาจะถึงอยู่แล้วนี่ เฮ้ย งานมันจะเริ่มอยู่แล้วตายแล้วทำไมทำแบบนี้นะเนี่ย
เปลี่ยนตัวเลยดีไหมคะ พวกพลุไฟดังแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดับค่ะ จะไปแคร์ทำไมคะ กล้าผิดนัดเวลางานเราได้ยังไง
เออ แอบเห็นด้วยกับคุณลังลองนะคะคุณหญิงยอดกลัวจะไม่ทันนะคะ
แล้วจะเอาใครอ่ะพี่ยอด
ลองเดินแทนได้นะคะ
อุ๊ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะต้องเดินออกมาพร้อมกันคนเดียวใส่สองชุดไม่ได้ค่ะ แต่ว่ายอดขออนุญาตนำเสนอแบบนี้นะคะคุณหญิง
เอางี้ก็แล้วแต่ยอดแล้วกันนะแต่ยังไงก็ขอให้ลองมะนาวจนนาทีสุดท้ายแล้วกัน นะ นี่จ๊ะฝากด้วยนะ
ค่ะ